เอาใหม่เอา
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้พี่มาแตงจะพาไป ไปไหนครับ
ที่
พูดดังๆ
สวนสัตว์เขา
พูดดังๆ
สวนสัตว์เขาดำ <laughs> สวนสัตว์เขาเขียว ไปกันเลย
เอามือ
ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดู สัตว์ที่เขาเขียวครับ
ไปกัน
ไปกันเลย
นี่ต้องซื้ออ๋อคืนรถ รอมีคิวด้วยวะ
ไม่อยากดูจระเข้อะ
อยากดูอะไรนะ
อยากดูจระเข้แล้ว
เดินดีๆระวังตก
แต่
ถือดีๆสิลูก ไปดูอะไรเนี่ย เดินไปดูอะไรกัน
เดินไปดูฮิปโป
ฮิปโป
พ่อ พ่อ พ่อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพ่อมันนะ
ไม่รู้พ่อจำไม่ได้ว่าตัวไหนชื่ออะไร ลีนมานี่ลูก หาจลีน นี่
มันทำมันทำตา
ทำตาอะไร
ทำตาร้องไห้
ไปแล้ว บ๊ายบายเร็ว
พ่อมันทำตาร้องไห้เฮ้ย ทำตาร้องไห้น่ะ
เพราะมันไม่มีอะไรกินใช่ไหม
เชื่อ
ใหญ่มากอ่ะ นี่แม่มัน
พ่อค่อยเอา อาหารให้มันนะ
เอาไปเร็ว เอาไปเนี่ย
อยากปะ
เฮ้ยไม่กล้าวอ่ะเฮ้ยมันจะไปเอาขนมวะ อืม ไปเร็วไปดู เขาเรียกอะไร ภาษาอังกฤษเรียกอะไรพี่แดง ภาษาอังกฤษเรียกเฮ้ย
ซีบะ
สุดยอด ไป ซีเบอร์มารา
พ่อดูนั่นสิ
ให้ทายว่า ม้าลายสี สีตัวเป็นสีอะไร
ขาวดำ
มาแตงอะไรสีตัวดิ
สีขาว
มาแตงม้าลายสีตัวเป็นสีอะไร
ต้นไม้
หนูคิดว่าเป็นสีขาวหรือสีดำ
สีขาว สีขาว
สีขาวกับสีดำ
ไม่ใช่ความจริงแล้วตัวของม้าลายเป็นสีดำ
สีดำ เราตอก็สีดำ
ลายของมันคือสีขาว
สีดำก็ได้
มาดาลีน
สีดำพ่อ
ใช่ครับ
สีน้ำเงินแล้วกัน น้องจะดินค่ะ เอานี่ไง ยีราฟ
เอาไปแน่นยีราฟ แตงครับ ไปดูยีราฟกัน อ๋อนั่นน่ะนะที่หนูบอกกระทิง ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยนี่นี่ เห็นไหม มันคือ wildebeest ลูก wildebeest ที่มันเป็นวัว เอาไว้ให้พวกเสือกินอ่ะ ไปเร็วดูยีราฟกัน นี่ทางนี้ นี่แม่อยู่นี่ไง โอ้ยสวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยค่ะ ไหนยีราฟคะ ไหนยีราฟชี้สิ ไหนยีราฟลูกนู่น ไหนยีราฟนู่นนู่นนู่น นู่นตัวอะไรลินนู่นตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย
ยีราฟ
ตัวอะไรเอ่ย
ยีราฟ
ไหนลูก
ลุ้นชาเย็นหน่อย
ต้องทำ
ก็เหมือนหนู
สีสีชาเย็นดีจัง
ที่พ่อซื้อให้หนูอะ อะไรเหมือนที่พ่อซื้อให้หนูไงมาแตง
ตอนเด็กเหรอ
ไม่ที่เราไปซื้อบ้านย่ากันไง อืม
ข้ารู้แล้วอ่ะ
อยู่ไหนแล้วอะไอรอนแมนอะ
ไป ไปกินอะไรครับ
กินไอติม
ขอกินได้ไหม
ได้
เนี่ย ไปเร็วแตงขึ้นรถกัน Let's go เราหมดแรงกันแล้วนะครับใช่ไหมครับหมดแรงแล้วใช่ไหมครับขึ้นรถแล้วใช่ไหมครับ ไปเลยนำเลยครับพี่แดง เท่าไหร่ครับ
ตังค์อยู่ในเป๋า
ข้างละสามสิบห้าบาท ไปเลย เม่นเม่นเห็นยัง นอนอยู่ในรูนั่นน่ะ เห็นยังครับ
เต็มเลย แหลมแหลมเหรอ
ใช่หนามแหลมแหลม เอาไว้ป้องกันตัว
ขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ